สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กันในเซิร์ฟ WarZ-AfterLife นะครับเหมือนเดิม หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ EP 1ที่นะครับ ผมได้มาเปิดกล่องนะครับ ก็ได้ของ ยังอยู่นะครับ ของยังอยู่ ก็มาเปิดกล่องนะครับ แล้วก็ไปเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ หลังจากที่จบคลิปนั้นไปผมก็ สร้างมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ฟาร์ม skill เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหลืออีกสองช่องนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะไปยิงคนกัน ไปยิงคนของเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ กระเป๋าเอาไปก็ได้ วันนี้เราจะไปไม่ใช่เล่น no drop นะครับ เราจะไปลง map paintball ก็ได้ เพนบอลก่อนดีกว่าเอาคนน้อยๆก่อน warm มาแล้ว คนอยู่ไหนวะ ยังไง เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า แต่ตรงนั้นจุดว่างมันเยอะนะครับ เราต้อง ดูด้วย ที่โล่งมันเยอะเกินไป ทำให้เราเล่นลำบาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ลวงครับหนึ่ง ไปฝึกฝีมือมาใหม่แล้วครับในวันนี้ อย่าร้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ อะไรวะโอ้โหอะไร แตกอีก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 แตกโอ้ไม่แตก <laughs> ยิงแล้วแม่งหมดเลยแม่งโคตรถึก โถ่เอ้ย เอาใหม่ครับ โค <laughs> ตรถึกเลย เดี๋ยวเอาไป6อัน บังเกอร์ไป5เอ้ยอ๋อกระเป๋าอยู่นี่ โคตรถึกครับบอกเลยตัวเมื่อกี้ เอาสไนไปยิงด้วยไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาอะไรไปยิงดีวะ M1 ก็ได้ เยอะสุดละ1แม็กอยู่นี่ ใช้5แม็กพอครับ บังเกอร์เอาเพิ่มไปอีก3 DX เอาไป10เลย มา ปืนผมขอเปลี่ยนแล้วกัน รู้สึก damage มันจะเบา ผมขอเป็นซิกแล้วกัน เป็นบอล2ครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่2ของการเล่นเซิร์ฟ Afterlife นะครับ บอกเลยไม่ไก่ เฮ้ย โอ้กูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้นะทีโอ้ยโอ้ยอย่ายุ่งกับกูเลยกูไปละ กูขอโทษ ปึ๊บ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  เอาแห้ง ไอ้นี่แน่นะ อ๋อ อ๋อ อะไรวะ ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้น็อตอีกอะ แม่ง ยืนเป่ากูง่ายๆเลยเอาใหม่ไอ้ซิกแม่งแรงไหม เมื่อกี้สไนกูเอาไปแจกเขาฟรีเลยวะ ยังไม่ได้ใช้เลย ลองใส่เกาะเทพทูบ้างยังไม่ได้ใช้เลยครับ เปิดมาใส่แต่เกาะน้ำ ลองดู เพนบอลนั้นเอาดีไหม กูลองย้ายเซิร์ฟหน่อยดีกว่า เซิร์ฟนั้นก็เยอะเกินไปว่ะ เดี๋ยวนะ กูไป เพนบอล กูไปล็อกกี้ดีไหมเออล็อกกี้2ดีกว่า เพนบอลมันคนเริ่มเยอะแล้วครับ โอ้ย มาแล้ว เงียบกิ๊บ เฮ้ยฮัลโหล ยิงปืนให้ ผมได้ยินหน่อยสิเฮ้ยอ๋อโอ้โหนึกว่าคนบังเกอร์ที่ ชั่นตีน โอ้ยแหลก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  ชึบชึบ คนอยู่ไสหมดวะเนี่ย อ๋อเห็นแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว เจอแล้วหนึ่งตนตัวเปล่าซะด้วย เหลือกี่คนวะเนี่ยเหลือสี่ไอ้ห้า เหลือห้าคน แล้วขึ้นไปแคมป์สองชั้นเลย ขอยิงไอ้โลนั่นก่อน เออไม่ได้เอ้ย ตาย เอ้ย เกาะอะไรวะเนี่ยเกาะน้ำ งานหยาบแล้วผม ว่าผมวิ่งขึ้นบ้านสองชั้นเลยดีกว่า มาใครถึงก่อนกันมา มา เอาสิ มี M1 ด้วย M1 อยู่เงี้ย เอาวะ เอ้ย ล่วง โอ้โหขึ้นสองตัวเลย โถ แหม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาแคนมาดูนะครับ เผื่อจะมีใครเขารับเราเข้าแคนบ้างนะ เดี๋ยว เราไปลง no drop สักรอบไหม ไป no drop หน่อยก็ได้เนาะ ไป เอาซาบอทลงไปเลยนะครับเฮ้ย ทีนี้เรามีกระเป๋าแล้วครับกระเป๋าซาบอทสุดเท่ ชึบชึบนี่ เอาไปสัก30อัน บังเกอร์ไม่ต้องเอาไปเอาดาบไป เอาไปหน่อยก็ได้ปะ ไปลุย20คน โอ้ยโอ้โหมาถึงก็ โอ้โห คอแดงเลยเกิดกับใครวะเนี่ยเกิดกับซาบอทด้วย ชิปหาย บอกเลยชิปหายเอ้ย โอ้โห2ตัว ซาบอทด้วยตัวหนึ่ง เอาเปล่าเอาเปล่าเอามึงอะเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า ชึบชึบหลบปึ๊บตังหลบเอ้ยอะไรกันเอาแหลก โอ้โห แหลกอะไรวะ มั่วเลยเมื่อกี้แหลกเลย แหลกอะไรก็ไม่รู้ ผมนี่งงเลย ขอใหม่อีกที เซ็งอ่ะเมื่อกี้มันแหลกอ่ะ10 นาทีแล้วเหรอวะ คลิปแป๊บเดียว10 นาทีแล้วอ่ะโคตรเร็วเลย เกิดตรงนี้ค่อยดีหน่อย เฮ้ย โอ้ไม่แหลกเลยเฮ้ยทำไมแหลกๆวะ แหลกๆผิดปกติวะ ไม่1-1ใจ ใจ ว่าเสียงใคร อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยเสียงปืนแม่งลั่นหมด เฮ้ยเจอละ เอาร้อนร้อนร้อนแบบ ยิงไม่ได้หรอมุมนี้ อุ้ย ใครมันเอาไหน เดี๋ยวพวกไก่ซุ่ม อัลติเมทมันก็ติดอยู่ เฮ้ยเจอแล้ว ตัวหนึ่งละ สองตัวป่ะ มันเห็นเราแล้วแน่เลยเฮ้ยเนี่ยอีกแล้ว อ๋อโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาเหรอเอาเหรอ เล่นเหรอเอาละเอาละ โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ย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  โอ้ย เฮ้ยทำไมกูโดนทุกทิศทุกทางเลยวะเนี่ย มาหยาบแล้วกู เฮ้ยยิงไม่โดนเลยวะ เปลี่ยนแม็กแป๊บ เอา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  เออยิงมัน มึงยิงมันมึงยิงมัน มึงยิงมันไม่ตายหรอ โอ้ย ทุกทิศทุกทางทุกทิศทุกทาง เยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วทีบางทีอ่ะเปลี่ยนแม็กเลยดีวะ อ๋ออ้าวหายเลยไง เออแห้งไป เออ เออ วันเออเออเออ เออไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ไหนไหนใครเอาอีกวะ ยิงแม่ง อะไรแม็กเยอะ ร่วง ตรงไหนอีกมา อยู่ไหน เฮ้ย เมื่อกี้มันได้ยินเสียงตีน ไอ้สองตัวตาบอดกับคัตตอมอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นตัวเกิดแล้วหายไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ตาบอดจ๋าแห้ง เออแห้ง เอออ๋อเจอโอ้ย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  โอ้ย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 เดี๋ยวแม็กหมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งรีบ โอ้โอ้หน้ามืดหน้ามืด เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเฮียแม็กหมด เปลี่ยนแม็กเลยดิ โอ้โหเปลี่ยนแม็กโคตรช้าเลย เออ เออ เออโดน ไป มันจะเอาเราเราก็สู้มัน คลิปนี้นะครับอาจจะทำให้คุณหูแตกได้นะครับ กรุณาลดเสียงลงนิดนึงก็ได้นะครับ ว่าผมลดเสียงเกมไม่ได้จริงๆครับผมต้องฟังเสียง เอ้ยอ๋อเจอแล้ว เออ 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 เออแหลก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 อย่า แหลกอะไรตอนนี้ฮะ ฮะ ฮะ ฮะฮะเอาว่าเอาว่าหนุ่ม อ๋อนั่นนะ เออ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 อ้าว เอ้ยทำไมมันถึกอ่ะทำไมมันถึกกว่าเราอ่ะ โธ่อุตส่าห์สเต็ปดี แล้ว skill โอ้โหได้เพิ่มอีก3,000อ่ะโอเคครับ ก็16นาทีละสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับก็แค่มา ยิงให้ดูเท่านั้นแหละ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะไปหา clan มาอยู่นะครับ แล้วก็จะไป war clan เนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมขอลาไปก่อนนะครับ กลุ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับแล้วก็ แม่ค้านะครับ แม่ค้าที่เขาขายของให้ผมครับไว้ใจได้เลยนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอเหมือนกัน โอเคแล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับไลค์ไม่ต้องการนะครับกด subscribe ถ้าใจดีจริงๆก็แชร์ด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ